มันก็มีอยู่ ในวิทยาศาสตร์เนี่ยเราพูดถึง ค่าเฉลี่ยใช่ไหมแต่ว่าในด้านอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดปัญหาอยู่เนี่ยเราเราคิดแต่ แต่ส่วนของเราเองว่าเราจะเป็นคนโชคดีหรือเป็นคนโชคร้ายนะมันเป็นสถานการณ์ของ อ่าของการเลือกเลือกเลือกตรงข้ามในม่านมายา สถานการณ์มันเป็นแบบนั้น คือ คนอื่นเขาฉีดแล้วมีภูมิผมฉีดแล้วไม่มีภูมิก็คือผมก็เป็นคนโชคร้ายใช่ไหมจริงๆก็คือเปล่า มันเป็นสถิติของมันเองใน ในการทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับประชากรเนี่ยมันจะมันจะได้ค่าออกมาเป็น normal curve นะมันมันจะไม่ได้เท่ากันทั้งหมด มันก็จะมีได้มากได้น้อยไล่เรียงกันไปมันก็แต่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันเป็นแบบนี้โดยธรรมชาติ ความความ ความยากหรือว่าความที่มันมีมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็เพราะว่า เมื่อมันมันโดนบีบคั้นแล้วก็โดนเร่งเร้าเนี่ยเราก็มักจะ ละเลยการมีเหตุผลลงไปนะครับพอเราละเลยการมีเหตุผลลงไปเนี่ยสิ่งที่มันมันยึดโยงเราอยู่เนี่ยมันกลายเป็นอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันมันไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า มันเป็นกันได้ทุกคนด้วยนะคือ ไม่ไม่ได้ อ่าไม่ได้ตำหนิใครนะครับในมุมมองของของการพูดคุยหรือในมุมในมุมมองของเหตุการณ์เนี่ยหลายเรื่องมันก็ลึกลับนะครับเพราะว่าเรื่องมันใหญ่ มันใหญ่กว่าการทอยลูกเต๋ามันใหญ่กว่า การทอยเหรียญนะ เออเคสเคส ของความรู้สึกเราเนี่ยเราเรา เราไม่ได้อยู่บนข้อเท็จจริงนะเราอยู่บนความรู้สึกเสมอผมเคยเล่าครั้งหนึ่งใช่ไหมเรื่องของการทอยเหรียญ นะครับ ถ้าเราพูดถึงความน่าจะเป็นเนี่ยมันก็คือมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่างหัวกับก้อยนะครับแต่ว่ามันจะเกิดอะไรเนี่ยไม่มีใครรู้ เมื่อทำลงไปแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเราคือความทรงจำนะครับที่ผมบอกว่าเมื่อเรา เราทอยเหรียญครั้งที่หนึ่งแล้วมันออกหัว นะมันก็โอเคหัว ทอยเหรียญครั้งที่สองมันยังออกหัวอีกเท่ากับหัวติดกันสองครั้งมันก็ยังเป็นหัวถูกไหม อ่าครั้งที่สามออกหัวครั้งที่สี่ออกหัวครั้งที่ห้าออกหัวครั้งที่หกถ้ามันยังออกหัวอยู่อีกเนี่ยหรือครั้งที่เจ็ดความอดทนของแต่ละคนเนี่ยมันเริ่มจะไม่เท่ากันความรู้สึกในใจเราเนี่ยมันมันจะค่อนข้างจะมีอคติขึ้นมาเลยว่าเฮ้ย เหรียญนี้น่าจะมีปัญหาแล้ว เรามั่นใจว่าการออกหัวติดกันเนี่ยมันจะมี limit หรือว่ามีข้อจำกัดที่เรายอมรับได้อยู่จำนวนหนึ่งเพราะว่าถ้ามันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาสเกิดเท่าๆกันเนี่ยมัน มันไม่ใช่เกิดหัวก้อยหัวก้อยหัวก้อยสลับกันแบบนี้นะ ในแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นอิสระจากกัน พอจะนึกออกเนาะเหรียญเป็นเหรียญเดิมแต่การโยนแต่ละครั้งเป็นอิสระจากกัน สิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดรูปแบบมันได้ก็คือว่ามันจะออกหัวกี่ครั้งแล้วมันถึงจะเป็นก้อย อันนี้มันเป็นส่วนที่เรากำหนดมันไม่ได้ แต่ว่าอารมณ์ของเราเนี่ยถ้ามันออกติดกันจำนวนมากเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าโอกาส โอกาสในการที่ ที่มันจะเกิดซ้ำแบบเดิมเนี่ยมันไม่ควรจะเป็น นะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นความรู้สึก ที่เกิดขึ้นมาเองถามว่าไอ้ตรงนี้มันมาจากไหน ไอ้ตรงนี้มันมาจากการที่เราเห็นธรรมชาติแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องอีกนะ ต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ อ่าเราอยู่กับการรับรู้ใช่ไหมเราเห็นท้องฟ้านะมีพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกใช่ไหมมีมืดมีสว่าง มีฤดูกาลหมายความว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลง แล้วเราก็มองว่าถ้า ถ้ามันเป็นความยุติธรรมหรือว่ามันเป็นความถูกต้องเนี่ย การทอยเหรียญเนี่ยมันควรจะออก สลับหน้าหรือถ้าติดกันเนี่ยก็จะมีค่าอยู่ไม่เกินไม่เกินสามครั้งไม่เกินสี่ครั้งไม่เกินห้าครั้งอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าจำนวนของการออกหน้าเดิมเนี่ยออกหัวมาเจ็ดครั้งแปดครั้งเนี่ยเราเริ่มรับไม่ได้ เมื่อเรารับไม่ได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเชื่อว่ามีการตุกติกนะมันจะมีการให้เหตุผลต่างๆนานาเข้ามา แต่ถ้าเอาในเชิงวิทยาศาสตร์เอาคณิตศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์เอาเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยโอกาสที่มันจะออกหัวเจ็ดครั้งเนี่ยมันก็เป็นไปได้ อันนี้เรียกว่า ความเป็นไปได้ แต่ความเป็นไปได้เนี่ยมันน้อยมาก มันมันซ้อนอยู่กับความน่าจะเป็นด้วยนะถูกไหม ความน่าจะเป็นในแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันคือการออกหัวก้อยหัวก้อยหัวก้อยก็คือห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบแต่ความเป็นไปได้ที่มันจะออกหัวเจ็ดครั้งเนี่ยมันจะน้อยน้อยมากๆเพราะว่าโอกาสในแต่ละครั้งมันจะโดนคูณลงไปนะมันจะโดนคูณด้วยครั้งที่แล้วที่มันเคยออกมาแล้วด้วยส่วนหนึ่งมันจะน้อยลง นะ อารมณ์มันเข้ามาพออารมณ์มันเข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการที่เราเริ่ม เริ่มไม่ เรียกว่าอะไร อ่าไม่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ อ่าเริ่มเริ่มมีการตัดสินเริ่มเริ่มแล้วถ้ามันมีมันมีการเดิมพันหรือว่ามันมีส่วนได้ส่วนเสียกับเหตุการณ์นี้เราจะรู้สึกว่ามันไม่ไม่ไม่ยุติธรรมด้วยนะ อันนี้เป็นเรื่องโอเคเราพูดไปเรื่อง อ่าเรื่องการออก อ่า ออกหัวติดกันเยอะเกินไปถูกไหม อ่าทีนี้ ไอ้กระบวนการของ ของ ของความคิดของเราเนี่ยที่มัน ที่มันไม่ได้ยึดโยงอยู่กับข้อเท็จจริงทางทางคณิตศาสตร์ เราจ้องอยู่แต่สิ่งที่เรา สนใจนะครับเราสนใจแต่ตอนนี้คนที่สนใจก็คือสนใจ สนใจว่าคนที่แพ้วัคซีนนะ ไม่ว่าจะแพ้วัคซีนกี่คนเนี่ยมันก็คือการแพ้วัคซีนนั่นก็คือสิ่งที่เราสนใจ เหมือนกับว่าเราเรามองในส่วนน้อยส่วนน้อยของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ถามว่ามันมีเกิดขึ้นไหมมันมี มันมีเกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยไอ้คำว่าส่วนน้อยเนี่ยเราไม่รับรู้แล้วนะ เราไม่รับรู้กันแล้วเราปล่อย อ่าเราปล่อยออกไปก่อน แล้วมันมันจะให้ผลอะไรมันจะให้ผลเป็นความวิตกกังวลต่อตัวคนที่ ต่อตัวคนที่คิดในลักษณะนี้ นะ แล้วไอ้การคิดลักษณะนี้มันส่งผลลงลึกไปที่จิตใต้สำนึกนะครับ